สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับส้มส้มค่ะ วันนี้ส้มส้มนะคะ มีอีกหนึ่งไอเทมที่ส้มใช้แล้วมีความประทับใจนะคะ อยากจะมาบอกต่อกับทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่เวลาออกด้านนอกแล้วมีความกังวลใจเกี่ยวกับแสงแดดนะคะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพราะว่าส้มมีตัวช่วยจ้า นั่นก็คือ กิฟฟารีน Multi Protective Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ พี เอ ของเขามีถึง สี่ บวกเลยนะคะ ทำไมส้มอยากจะมาบอกต่อกับทุกๆคนนะคะ ให้ทราบกับตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีคุณสมบัติ หัวข้อใหญ่ๆถึง สี่ หัวข้อที่ส้มใช้แล้วมีความประทับใจมากเลยนะคะ วันนี้ส้มก็เลยอยากจะมาบอกต่อค่ะ หัวข้อหัวข้อที่หนึ่งนะคะของเขานะคะ เขาจะปกป้องแสง ยู วี เอ ยู วี บี ได้เป็นอย่างดีนะคะ ปกป้องฝุ่นควันละอองด้านนอกที่มาผลกระทบต่อผิวหน้าของเรา อันนี้คือเขาจะปกป้องเป็นอย่างดีเลยนะคะ ยู วี เอ คืออะไร ยู วี เอ ก็เป็นแสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราที่มีผลกระทบต่อผิวหน้านะคะ อันนี้เขาก็จะปกป้องเป็นอย่างดีเหมือนกันค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เขาจะป้องกันน้ำป้องกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สามที่ส้มประทับใจมากๆนะคะ เขาไม่มี ส่วนผสมเกี่ยวกับการทำให้เกิดระคายเคืองต่อผิวหนัง เช่นแอลกอฮอล์ กลุ่มพาราเบนที่เป็นสารกันเสียนะคะ อันนี้คือเขาไม่มีแน่นอนค่ะ ข้อสี่นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อน้ำนมนะคะ เนื้อนี้จะเบาบางนุ่มมาก พอเวลาทาบนผิวหน้าของเรานะคะ เขาก็จะซึมซับเร็ว และไม่มีผลกระทบต่อการแต่งหน้าแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นคุณสมบัติของเขาแล้วต้องการคืออยากที่จะใช้หรือเปล่า ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อที่กิฟต์ช็อปศูนย์กิฟฟารีนได้ทุกที่นะคะ หรือไม่ก็ติดต่อส้มมาได้เลยจ้า บ๊ายบาย